ก็สั่งไหม
นะครับ
ลุกๆเต็มเลยนะทุกคน
ตัวเบลเลอร์นะครับไซส์ใหญ่นะครับ
ล่วงตัวนั้นเนี่ย
19 วันครับด้วง19 วัน สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคูเปอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็จะมา คัดไซส์ของด้วงนะครับ เราจะแยกคัดไซส์นะครับว่า แยกออกนะครับ พอดีด้วงมันมีหลายไซส์นะครับผมก็จะแยกออกให้เป็น ตามไซส์ไปเนาะวันนี้นะครับ ตัวเล็กก็มีครับ นี่ไซส์เป็นไซส์ขนาดกลางนะครับ นี่ครับไซส์ขนาดโตก็มีนะครับเนี่ย ตัวโตไวมาก <laughs> นะครับตัวโตไวมากนะครับ นี่ครับดวง <laughs> ด้วงนะครับด้วง นะครับด้วง นี่ครับ นี่นะครับผม อันนี้ยังไม่ถึงข้างล่างเลยนะครับ อันนี้เราควัดออกแค่หน้าผิวเท่านั้นนะครับ ข้างล่างยังมีอีกเยอะนะครับ ครับไซส์นี้เราจะคัดออกไปอีก ตอนนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ประมาณนี้ แยกออกใส่กระมังไว้นะครับ เราค่อยดูนะครับว่า แยกออกแล้วจะได้ประมาณไหนนะครับ ไซส์กลางนะครับ ขนาดกลาง ไซส์ใหญ่เราก็แยกไว้อุ้ยกัดมือด้วย
อุ้ยกัด
ด้วงดุกๆกัดมือนะครับ อุ้ย ด้วงกัดมือ นี่ครับไซส์ใหญ่งั้นนะครับ
กัดมือ หือกลมกัด
ครับเต็มเลยครับผม เยอะแยะเลยครับตรงนี้
ใครจะกินก็สั่งไหม
นะครับ
ลุกๆเต็มเลยนะทุกคน
ตัวเบลเลอร์นะครับไซส์ใหญ่นะครับ
ล่วงตัวนั้นเนี่ย
19 วันครับด้วง19 วัน
ตัวเป็นลักทับอ่ะ
ครับเราก็ได้ทำการแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1กระมังนะครับผม จะได้ประมาณนี้นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์โตเลย นี่นะครับ ก็รวมทั้งหมดก็นี่มีไซส์กลางด้วย มีไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางเรา จะมีไซส์เล็กด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มี3ไซส์ครับกระมังหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราทำการ แยก กระมังต่อไปเลยครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับการเลี้ยงด้วงมือใหม่นะครับผมคูเปอร์ฟาร์มนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะครับเพื่อ รับชมคลิป ต่อไปนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ
นำผักเสร็จ